ภรรยาจับสามีกับชู้ได้ เธอเก็บของและเตรียมตัวจะขอหย่า ตอนนี้สามีตกใจ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก แสงไฟสีเหลืองสาดเงาโต๊ะกินข้าวยาวบนพื้น กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแปลกปลอมลอยปะปนกับกลิ่นอาหารเย็นที่ยังอุ่น เธอยืนอยู่หน้าประตูห้องนอน มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว เสียงหัวเราะแผ่วลอดออกมาจากข้างใน เป็นเสียงที่เธอจำได้ แต่ไม่ใช่เสียงที่ควรอยู่ตรงนี้ ลูกบิดหมุนช้า โลหะเย็นกัดฝ่ามือ ประตูเปิดออกพร้อมภาพที่ทำให้ลมหายใจสะดุด ผ้าปูเตียงยับ แสงโคมข้างเตียงสั่นไหว ดวงตาของเขาเบิกกว้างเหมือนสัตว์ที่ถูกไฟฉายส่อง ชื่อของเธอค้างอยู่ที่ปลายลิ้น แต่เสียงไม่ยอมออกมา หูอื้อเหมือนมีน้ำไหลท่วมศีรษะ ผู้หญิงอีกคนดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดอก นิ้วมือสั่น สายตาหลบหนี เขารีบลุกขึ้น คำแก้ตัวพรั่งพรู น้ำเสียงแตกพร่า เธอมองไปรอบห้อง กรอบรูปแต่งงานเอียง ฝุ่นบนชั้นหนังสือหนาขึ้น ทุกอย่างดูแปลกหน้า เธอหันหลัง เปิดตู้เสื้อผ้า เสียงไม้กระทบกันดังแห้งแล้ง เสื้อผ้าถูกพับอย่างรวดเร็ว ผ้าสัมผัสผิวเหมือนน้ำแข็ง กระเป๋าเดินทางถูกลากออกมา เขาเดินตาม มือเอื้อม แต่หยุดชะงักกลางอากาศ คำขอโทษกระแทกผนัง เสียงสะท้อนกลับมาเป็นความว่างเปล่า พื้นบ้านเย็นจนฝ่าเท้าชา เธอหยิบเอกสารจากลิ้นชัก กระดาษเสียดสีกันเบา หมึกสีดำบนหัวข้อคำร้องหย่าเด่นชัด ดวงตาเขาสั่น เหงื่อผุดที่ขมับ ลมหายใจขาดห้วง เสียงฝนเริ่มตก หยดน้ำกระแทกกระจกดังที กลิ่นดินเปียกเล็ดลอดเข้ามา เธอรูดซิปกระเป๋า เสียงดังยาว หัวใจเขากระแทกซี่โครง เขาก้าวเข้ามาใกล้ พื้นไม้ครางเบา เงาของเขาทาบลงบนไหล่เธอ เธอหยุด นิ้วมือค้าง ได้ยินเสียงกระซิบจากด้านหลัง คำหนึ่งคำ สั้น คม มือของเขาแตะที่ข้อมือเธอ อุณหภูมิร่างกายต่างกัน ความเงียบกดทับทั้งห้อง ประตูหน้าบ้านสั่นจากลม ไฟกระพริบ เงามืดขยับเข้ามาใกล้ เธอหันกลับ สบตาเขา และในวินาทีนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นจากห้องนอน เสียงที่ไม่ควรเกิด เสียงที่ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง เสียงนั้นดังชัดขึ้น เหมือนโลหะกระทบพื้น แหลม สั่นประสาท ผู้หญิงในห้องนอนร้องออกมา เสียงสูง แตก เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอรู้สึกเหมือนอากาศในบ้านหายไป ปอดหนัก ลมหายใจติดค้าง เขาหันขวับ ดวงตาเบิกกว้างกว่าเดิม สีหน้าเปลี่ยนเป็นหวาดกลัว เธอมองตามสายตาเขา พื้นห้องนอนเปียก หยดน้ำสีแดงค่อยๆแผ่ออก กลิ่นคาวลอยขึ้น อุ่น ฉุน ติดปลายจมูก หัวใจเธอเต้นแรง ดังในหู เหมือนกลองรบ ผู้หญิงคนนั้นทรุดลง มือกุมแขน เลือดซึมผ่านนิ้ว เขารีบเข้าไปพยุง เท้าเหยียบคราบบนพื้น เสียงลื่น เสียงดูน่าขยะแขยง เธอยืนนิ่ง เหมือนถูกตรึง สายตาจ้องภาพตรงหน้า ทุกวินาทีลากยาว เสียงฝนด้านนอกกลบเสียงสะอื้น บ้านทั้งหลังเหมือนหดแคบลง เขาหันมามองเธออีกครั้ง ปากสั่น ดวงตาแดงก่ำ คำขอร้องไหลออกมา ไม่เป็นประโยค ฟังไม่รู้เรื่อง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นที่ปลายนิ้ว ความเย็นแล่นขึ้นตามแขน เหมือนเลือดไหลย้อน เธอก้าวเข้าไปใกล้ พื้นเย็น ลื่น แต่มั่นคง สายตาเธอจับจ้องแผล เลือดสด ยังไหลไม่หยุด ผู้หญิงคนนั้นมองเธอ แววตาเต็มไปด้วยความกลัว และคำถามที่ไม่มีเสียง ไฟในบ้านกระพริบอีกครั้ง เงาทุกอย่างสั่นไหว เหมือนความจริงที่ไม่มั่นคง เธอได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ฉัด ชา หนัก มือเธอเอื้อมไปหยิบผ้า ผิวสัมผัสหยาบ อุ่นจากเลือด เขามองการกระทำนั้น ความตกใจผสมความสับสน เหมือนคนที่ไม่รู้ควรดีใจหรือหวาดกลัว เธอกดผ้าลงบนแผล เลือดซึมผ่านทันที สีแดงเข้มขึ้น กลิ่นคาวแรงกว่าเดิม อากาศอึดอัด เหมือนห้องปิดตาย เสียงไซเรนดังแว่วจากไกล ไม่รู้ว่าใครโทร ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ เธอเงยหน้ามองเขา สายตานิ่ง ว่างเปล่า ในแววตานั้นไม่มีน้ำตา ไม่มีความโกรธ เหลือเพียงความตื่นรู้ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว เหมือนถูกผลักด้วยสายตา หลังชนผนัง เธอถอนหายใจยาว ลึก หนัก กระเป๋าเดินทางยังเปิดอยู่ เสื้อผ้าล้นออกมา เหมือนชีวิตที่ไม่เป็นระเบียบ เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ดัง ฉัด บาดหู เธอลุกขึ้นยืน มือเปื้อนเลือด อุ่น สั่นเล็กน้อย เธอเดินผ่านเขา ไหล่เฉียดกัน ไม่มีคำพูด มือเธอคว้าหูหิ้วกระเป๋า น้ำหนักถ่วงลง เหมือนอดีตที่ลากตามมา ประตูหน้าบ้านเปิดออก ลมฝนพัดเข้าใส่หน้า เย็น เฉียบ หยดฝนกระทบผิว ผสมกับเลือดบนมือ ไหลลงสู่พื้น เธอก้าวออกไปข้างนอก เสียงประตูปิดดังหนัก สะท้อนในอก ด้านหลัง เสียงเรียกชื่อเธอดังแตกพร่า ปนเสียงไซเรน ปนเสียงฝน เธอไม่หันกลับ ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเปียก เย็นจนชา ไฟรถฉุกเฉินสะท้อนบนถนน สีแดง สีฟ้า สั่นไหวเหมือนหัวใจของใครบางคน ในอกเธอมีเพียงความเงียบ หนัก แน่น และยังคงขยายตัว ความเงียบนั้นกดทับหน้าอก หนักขึ้นทุกก้าวที่เดิน เสียงรองเท้ากระทบแอ่งน้ำดังแฉะ ไฟฉุกเฉินสะท้อนบนใบหน้าเธอ สีสลับไปมา เหมือนความทรงจำที่ย้อนชนกัน เจ้าหน้าที่วิ่งผ่าน เสียงตะโกนสั้น รีบ เร่ง เธอหยุดยืนใต้หลังคาหน้าบ้าน น้ำฝนหยดจากชายคาลงคอ เย็นจนสะดุ้ง มือยังเปื้อนเลือด นิ้วแข็ง กลิ่นคาวติดแน่นไม่ยอมจาง มีใครบางคนเรียกชื่อเธอ เสียงแปลกหน้า สุภาพ แต่หนัก เธอหันไปช้า ดวงตาพบแสงไฟฉาย สว่างจ้า แสบตา คำถามหลั่งไหล เร็ว ถี่ เหมือนฝนที่ยังไม่หยุด เธอฟัง แต่เสียงเหมือนลอยห่าง ไกล บิดเบี้ยว ภาพในห้องนอนยังซ้อนอยู่ในหัว ผ้าปูยับ เลือดสด ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัว เธอกำมือแน่น เล็บจิกฝ่ามือ ความเจ็บช่วยยืนยันว่าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้ เสียงเปลหามผ่านไป ล้อกระทบพื้น ดังสม่ำเสมอ ผ้าสีขาวคลุมร่างผู้หญิงคนนั้น แต่คราบแดงยังซึม เด่น ชัด เขาเดินตามหลัง ตัวไหล่ตก สายตาเขามองหาเธอ วิงวอน สิ้นหวัง เธอเบือนหน้า มองไปที่ถนน เส้นยาวทอดหายไปในความมืด เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ประตูรถปิด โลกเหมือนขยับไปข้างหน้าโดยไม่รอใคร เจ้าหน้าที่อีกคนเข้ามาใกล้ เสียงต่ำ จริงจัง เขาขอให้เธอรอ ขอให้เธออธิบาย ขอให้เธอไม่ไปไหน เธอนั่งลงบนเก้าอี้พลาสติก เย็น แข็ง เปียก หลังเธอสัมผัสพนัก รู้สึกถึงความอ่อนล้าไหลบ่า เหมือนน้ำหนักทั้งชีวิตกดทับ ฝนเริ่มเบาลง แต่หัวใจยังเต้นแรง ไม่ยอมสงบ กลิ่นบ้านยังลอยออกมา ผสมกลิ่นเลือด ผสมกลิ่นอดีต เธอมองประตูบ้านที่ปิดสนิท ไม้เก่ามีรอยขีด เหมือนแผลที่สะสมมานาน เสียงปากกาขูดกระดาษดังใกล้ คำถามถูกเขียน คำตอบยังไม่ออกจากปาก เธอสูดลมหายใจ ลึก ช้า คำแรกหลุดออกมา เสียงแห้ง สั่นเล็กน้อย ทุกคนหยุดฟัง อากาศรอบตัวแน่น เหมือนก่อนพายุ ดวงตาเธอมองมือของตัวเองอีกครั้ง เลือดเริ่มแห้ง สีคล้ำ ติดเป็นคราบ เธอถูมือเข้าหากัน ความรู้สึกไม่หาย เหมือนความจริงที่ยังติดอยู่ เสียงประตูบ้านเปิดอีกครั้ง ใครบางคนเดินออกมา เงาดำยาวบนพื้น เขาถูกพาออกมา มือถูกจับ สีหน้าว่างเปล่า สายตาของเขาและเธอประสานกัน วินาทีนั้นเงียบงัน เหมือนโลกหยุดหมุน ในสายตาเขามีคำถาม ในสายตาเธอมีคำตอบมากเกินไป เสียงฝีเท้า เสียงวิทยุ เสียงลมหายใจ ทุกอย่างปะปน ยุ่งเหยิง เธอรู้สึกถึงบางอย่างขยับในอก ไม่ใช่ความเสียใจ ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความรู้สึกใหม่ คม ชัด และยังคงก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกนั้นค่อยๆแผ่ขยาย เหมือนรอยร้าวใต้ผิวหนัง เงียบ แต่เจ็บ เธอรับรู้ถึงอากาศเย็นรอบตัว ผิวหนังชื้น เสื้อผ้าแนบติดร่างกาย เจ้าหน้าที่ขยับเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าบูทกระทบพื้นดังหนัก สม่ำเสมอ คำถามยังดำเนินต่อ ชัด เป็นขั้นตอน เหมือนพิธีกรรม เธอพยักหน้า ส่ายหน้า บางคำหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพในหัวเปลี่ยนฉาก จากห้องนอน เป็นห้องครัว เป็นวันธรรมดาที่เคยมีเสียงหัวเราะ แก้วน้ำบนโต๊ะ ยังตั้งอยู่ตำแหน่งเดิม ฝุ่นจับบางๆบนขอบ เธอจำได้ถึงรสกาแฟเช้าวันนั้น ขม อุ่น แต่เคยปลอบใจ ตอนนี้ลิ้นเธอแห้ง รสขมติดค้าง เหมือนคำพูดที่ยังไม่ได้พูด เสียงวิทยุจากรถตำรวจดังแทรก สัญญาณขาดขาด เหมือนความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆต่ำ หนา บดบังดวงดาว ไฟถนนส่องแสงส้ม เงาของเธอยาวบนพื้นเปียก บิดเบี้ยว เธอลุกขึ้นยืน ขาแข็ง เข่าเกร็ง มือหนึ่งกุมกระเป๋าแน่น อีกมือยังรู้สึกถึงคราบแห้ง สาก ฝังลึก มีใครบางคนพูดถึงขั้นตอนถัดไป เสียงราบ เป็นทางการ คำว่าเอกสาร คำว่าเวลา คำว่าหลักฐาน แต่คำหนึ่งลอยเข้ามาในหัวเธอ คำว่าอิสระ มันยังไม่ชัด ยังไม่อบอุ่น แต่มีน้ำหนัก เขาถูกพาไปอีกทาง หลัง ก้าวช้า โซ่โลหะกระทบกันเบา เสียงนั้นเย็น สะท้อนในอกเธอ เธอหลับตาชั่วครู่ ลมหายใจสั่น แต่ไม่ถอย เมื่อเธอลืมตา บ้านหลังนั้นยังอยู่ เงียบ มืด แต่บางอย่างในตัวเธอ ขยับ เปลี่ยนตำแหน่ง ไม่ย้อนกลับ ไม่แตกสลาย เพียงแค่เคลื่อนตัวไปข้างหน้า เสียงรถคันหนึ่งสตาร์ท ไฟหน้าสว่าง ถนนทอดยาวรออยู่ เธอก้าวลงจากชายคา ฝ่าเท้าแตะพื้นเปียก เย็น มั่นคง ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ชา ลึก ความรู้สึกคมนั้นยังอยู่ ยังเติบโต และยังไม่ยอมเผยรูปทรง รูปทรงของความรู้สึกนั้นเริ่มชัด เหมือนเงาที่ค่อยๆมีขอบ หนัก มั่นคง เธอเดินไปตามถนน แสงไฟหน้ารถสะท้อนแอ่งน้ำ แตกกระจายเป็นเส้นสั่น เสียงเมืองยามดึกดังห่างๆ หมาเห่า รถผ่าน ลมพัดใบไม้เสียดสีกัน เสื้อผ้าเปียกแนบผิว ความเย็นไหลผ่านแผ่นหลัง แต่เธอยังเดินต่อ กระเป๋าในมือถ่วงน้ำหนัก ซิปกระทบกันเบา เหมือนเตือนว่าเธอยังมีตัวตน เธอหยุดหน้าป้ายรถเมล์สีซีด ตัวอักษรลอก กลิ่นสนิมลอยจางๆ ม้านั่งเย็น แข็ง น้ำฝนขังเป็นแอ่งเล็ก เธอนั่งลง หลังเล็กน้อย ไหล่ตก เสียงหัวใจยังดัง แต่จังหวะเริ่มนิ่ง ชัดขึ้น ภาพบ้าน ภาพเตียง ภาพเลือด ยังวงเวียน แต่ไม่ทิ่มแทงเหมือนเดิม มันกลายเป็นก้อนหนัก วางอยู่เฉยๆ รถเมล์คันหนึ่งแล่นผ่าน ไม่จอด ลมพัดน้ำกระเด็น หยดน้ำกระทบหน้าเธอ เข้ม ไม่รู้ว่าฝนหรือเหงื่อ เธอเช็ดหน้า มือสั่นเล็กน้อย แต่ไม่อ่อนแรง เสียงโทรศัพท์ดัง สั้น ฉับ หน้าจอสว่าง ชื่อที่คุ้นเคยปรากฏ เธอมองนิ่ง เสียงเรียกดังอีกครั้ง สั่น เร่ง เธอกดปิด หน้าจอมืด เงาสะท้อนใบหน้าเธอ ดวงตาแดง ใต้ตาคล้ำ แต่ยังเปิดกว้าง รถเมล์คันใหม่ชะลอ เสียงเบรกดังยาว ประตูเปิด แสงในรถสว่าง อบอุ่นกว่าข้างนอก กลิ่นเบาะเก่า เธอลุกขึ้น ก้าวเข้าไป พื้นรถสั่นเบา ที่นั่งว่างด้านหลัง เธอนั่งลง กระเป๋าวางข้างตัว กระจกสะท้อนภาพถนนถอยหลัง บ้าน ไฟ เงา ทุกอย่างเคลื่อนออกห่าง ช้า ต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ครางต่ำ สม่ำเสมอ เหมือนกล่อมความคิด เธอหลับตา แต่ภาพไม่ดับ มันเพียงเปลี่ยนจังหวะ เสียงโลหะกระทบ เสียงร้อง เสียงฝน ทั้งหมดผสานกัน แน่น ลึก ลมหายใจเธอช้าลง อกยกขึ้น แล้วลด มือกุมสายกระเป๋า แน่น รู้สึกถึงแรงตึง รถเลี้ยว ร่างเธอเอน น้ำหนักถ่ายไปอีกด้าน เมื่อเธอลืมตา ป้ายถัดไปใกล้เข้ามา ชื่อสถานที่ไม่คุ้น ไฟในรถกระพริบ เงาผู้โดยสารสั่นไหว เงียบ ความรู้สึกคมนั้นยังอยู่ มันไม่บาด แต่วางตัว เหมือนของมีคมที่ถูกเก็บไว้ใกล้มือ เธอรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น และเธอเลือกได้ว่าจะหยิบมันขึ้นมาเมื่อไหร่ รถเมล์ชะลอจอด ประตูเปิดพร้อมเสียงลม กลิ่นอากาศใหม่ไหลเข้ามา เธอลุกขึ้น ก้าวลงสู่พื้นถนน แสงไฟส่องหน้าอย่างอ่อนโยน ฝนหยุดแล้ว พื้นยังชื้น สะท้อนเงาเธอชัดเจนขึ้น เธอหยุดยืน สูดลมหายใจลึก ยาว เต็มปอด เสียงเมืองเงียบลง เหลือเพียงจังหวะก้าวของเธอ สม่ำเสมอ กระเป๋าในมือไม่หนักเท่าเดิม ไหล่ผ่อนคลาย หลังตรงขึ้น เธอเดินผ่านกระจกหน้าร้าน เห็นเงาสะท้อน ผู้หญิงคนเดิม แต่สายตาเปลี่ยนไป ดวงตานั้นนิ่ง มั่นคง รับรู้ตัวตน เธอหยุดหน้าที่พักเล็กๆ ไฟอุ่นส่องจากด้านใน ประตูปิดสนิท กุญแจหมุน เสียงคลิกเบา ประตูเปิดรับ เธอวางกระเป๋าลง นั่งลงช้าๆ ปล่อยน้ำหนักทั้งวัน ความเงียบโอบล้อม ไม่อึดอัด ไม่กดทับ เธอมองมือของตัวเอง สะอาดแล้ว ยังจำได้ เธอหลับตา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ความทรงจำยังอยู่ แต่ไม่ครอบงำ มันเป็นเพียงบทหนึ่ง เธอลืมตาขึ้น มองไปข้างหน้า พื้นที่ว่างรออยู่ ค่ำคืนนั้นสงบ และในความสงบนั้น เธอเลือกเริ่มต้นใหม่ ฮุกภาษาไทยเข้มข้นระทึกชวนติดตาม คืนหนึ่งที่ฝนตก ประตูห้องนอนเปิดออก และความจริงก็พังทุกอย่างในพริบตา เธอเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน และตัดสินใจในสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ แต่สิ่งที่ช็อกที่สุด ไม่ใช่การนอกใจ ไม่ใช่การหย่า หากคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น สิ่งที่ทำให้สามีต้องตัวสั่น และทำให้เธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ดราม่าความรัก แต่คือคืนที่ความจริงทำให้ทุกคนต้องจดจำไปตลอดชีวิต ดูให้จบ เพราะตอนสุดท้าย อาจทำให้คุณเงียบไปทั้งคืน